สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะลองไปใช้สิทธิ์ คนละครึ่งฮะ ลองไปเป็นครั้งแรกดูซิว่ามันจะเป็นยังไง จะลองไปซื้อของครับ เดี๋ยวยังไง ลองติดตามกันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ร้านธงฟ้า แถวแถวชุมชนมาบชลูดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปถึงร้านเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ร้าน ธงฟ้าประชารัฐ ที่เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งแล้วนะฮะผมหาที่จอดรถก่อนนะครับ มาถึงร้านธงฟ้าประชารัฐแล้วเราจะลองไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันนะครับ เข้าไปกันเลย ก็ สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ผมได้ไป ทดลองใช้ สิทธิ์คนละครึ่งที่ร้านธงฟ้า ผมได้ของมา2อย่าง ผมเติมตังเข้าไป150 บาท ราคาของประมาณ320 บาท ก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะฮะง่ายๆแล้วก็ผมควักเงินสดจ่ายไปที่ร้าน20 บาทฮะได้ของมา2อย่าง วันนี้ใช้สิทธิ์ไป150 บาทครับ ได้2อย่างก็ ของราคา160ก็ได้ของมา2อย่างครับ เหมือนซื้อ1แถม1ครับ ได้ข้าวสารมา2ถุง ในราคาถุงละ80 บาท ก็วิดีโอนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ ไว้ ติดตามตอนต่อไปนะฮะ ว่าผมจะทำคลิปวิดีโออะไร วันนี้สวัสดีครับ ผมลืมให้ดูนะฮะข้าวสารถุง5 กิโลประมาณนี้ครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ 5 กิโล ได้มา2ถุงครับในราคา160 บาท โอเคครับสวัสดีครับ